สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอที่ต่อเนื่องนะครับจากคราวที่แล้วนะครับว่าจะเอาเจ้า Surface เนี่ยมาเซฟ raw ไฟล์ของ D800 นะครับเทียบกับ ASUS Core i7 นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า raw ไฟล์ของ D800 เนี่ย 72 เมกนะครับในตัวเนี้ย ไม่ฟังไม่ผิดหรอกครับ 72 เมก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลอง save as เจ้า raw ไฟล์ของ D800 กันนะครับ ก่อนอื่นที่จะทดลองนะครับ ผม บอกก่อนนะครับในส่วนของเจ้า Hub USB ที่ไปซื้อมาในคราวที่แล้วนะครับผมที่เป็น USB 3.0 ตัวนี้มันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ เพราะว่า ดีไซน์มันเป็นแบบนี้นะครับผมก็สายมันก็ยาว อันนี้พอลองใช้งานแล้วเนี่ยมันไม่ค่อย work เพราะว่า พอเราเอา เมาส์ไร้สายตัวปากกานะครับ Wacom แล้วก็เอาคีย์บอร์ดนะครับเสียบปุ๊บ จากนั้นลอง card reader ที่ไปซื้อมาที่เป็น 3.0 เหมือนกันเอามาลองเสียบดูเนี่ยพ่วงเนี่ยแค่ 3 ช่องแค่นี้ มันไม่ไหวนะครับ ก็คือถ้าเป็นUSB 3.0 มาต่อปุ๊บเนี่ยจะมีปัญหาทันทีเลย มันจะหลุดหลุดติดหลุดติดหลุด นะก็ ไม่ work แต่ถ้าเกิดเป็นพวกแฟลชไดรฟ์ 2.0 นะครับ ก็ไม่มีปัญหาตัวนี้ไม่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็เลยเอาออกนะครับ แล้วก็ไปเอาตัวใหม่มา ก็คือตัวเล็กอย่างแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ใช้งานโอเคนะครับ คือ ไปไอตัวนั้นน่ะ พอมาเสียบ กับ external ตัวเนี้ย มันมีไฟช่วยใช่ไหมมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เลย เปลี่ยนดีกว่า เพราะว่าเอาเล็กๆมาใช้ดีกว่านะครับ มัน โอเคกว่า มันขนย้ายก็ง่ายนะฮะ คราวนี้ก็ บอกในเรื่องของการใช้งานเจ้าตัว Hub USB ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง กันเลยนะครับผม คราวนี้ไฟล์นี้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเพิ่ม sharpen มันนิดหนึ่งนะครับผม เอาแค่หนึ่ง นะครับ ก็เพิ่มเหมือนกัน เพื่อที่จะ save as มันได้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็กด save ปุ๊บนะครับ ผมจะเซฟไว้ที่ My Picture เหมือนกัน นะครับ คราวนี้เราก็มาดูกันว่า i5 กับ i7 อ่ะ i7 จริงๆอ่ะมันแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับ ความพ่ายแพ้แน่นอนนะฮะแต่คราวนี้เรามาดูกันว่าที่มา test ก็คือมันแพ้เนี่ย มันแพ้ในขณะที่ว่ายอมรับได้ไหมช้ากว่ากันหน่วยเป็นวินาทีเนี่ย ยอมรับได้หรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวผมกด enter เลยนะ เดี๋ยวผมจะจับเวลาหลังจากที่ i7 save เสร็จแล้วนะครับว่า Surface เนี่ยต่างจาก i7 กี่วินะครับผม โอเค 1 2 3 ปึ๊บ i7 ครึ่งหนึ่งแล้วนะ i7 เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ Surface Surface ไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ โอเค ผมกดช้าไปนิดนึงนะ ก็จะอยู่ประมาณ 7 วิ 8 วินะครับ เมื่อกี้ผมกดอยู่ที่ประมาณ 8 วิ ช้ากว่า 8 วินาทีนะครับผม ก็ อย่างที่เห็นว่ามันเป็นเยี่ยงนี้แหละ คราวนี้ก็คือผมอยากจะบอกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาเจ้า Surface Pro นะครับมาแต่งรูปกับโปรแกรม Photoshop นะครับ จากที่ได้ทดลองใช้งานดูแล้วเนี่ยก็ ถึงแม้จอมันจะเล็กอย่างเงี้ย แต่พอใช้ไปนานๆน่ะเราต้องหยุดใช้จอใหญ่ก่อนนะครับ หยุดไปเลย ก็ใช้จอเล็กดูก็ มันจะเริ่มชินตาแล้วก็เริ่มทำงานได้ค่อนข้าง ไม่ค่อย เขาเรียกอะไร มันชินอ่ะ พอมันชินแล้วมันก็ทำงานได้นะครับผม แต่ไอคอนอะไรต่างๆ อะไรพวกนี้มันก็จะเล็กนิดนึงนะ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดคนใช้ shortcut จากคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับผม ก็แล้วก็หน้าจอมันละเอียดมากนะครับ โชว์รายละเอียดโชว์ส่วนที่จะต้องแก้ไขไฟล์ภาพได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ยอมรับเลย สิ่งที่ ติงนิดนึงก็คือในเรื่องของความร้อนนะครับ ความร้อนถ้าเกิดเอาไปใช้โปรแกรมใช้กับ Illustrator โอเค ไม่ค่อยร้อนมาก Photoshop แต่งภาพก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่พอเอาไปเล่นเน็ตเนี่ย เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ คือใครอยากจะซื้อตัว Pro นะครับ คือตัว RT เนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันร้อนไหม แต่ถ้าตัว Pro เนี่ย เล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยร้อนร้อน ร้อนโคตรเลยอะ <laughs> ร้อน มันร้อนร้อนจนแบบมันถือไม่เหมาะเลยนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ไปลองเล่นลองจับดูก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ แล้วก็ ตัวจะเห็นว่าผมเอาโฟมมาหนุนนะครับ หนุนหน่อยนึง เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นตัวแรก ซึ่งตัวแรกมันเนี่ยจะปรับขาหลังได้แค่ระดับเดียวนะครับ ตัว 2 ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยจะปรับได้ 2 ระดับ ระดับที่ 2 ที่เขาปรับปรุงเนี่ยแหละสำคัญ เพราะจากที่ลองใช้งานดูแล้วเนี่ยระดับแรกระดับเดียวเนี่ยมันไม่ work นะครับ มัน ระนาบ มันไม่ตรงกับระนาบเราอะยิ่งถ้าเกิดเจอคนตัวสูงๆนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าไอ้ระดับที่ 2 จะผ่านไหมสำหรับโต๊ะกับเก้าอี้ที่เป็นมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่ไม่งั้นเราต้องใช้เก้าอี้ตัวเตี้ยๆหน่อยนะครับผมก็ในวันนี้ก็มาแนะนำในส่วนนี้นะครับ แค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปจะมีอะไรมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะเอาอะไรมาแนะนำต่อนะ ก็ในวิดีโอนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ